ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน สวัสดีเช้าวัน อาทิตย์ที่ แดดไม่ออก ได้ยินกันไหมครับ สวัสดีครับ แวะมา คุยเล่นด้วยสักแป๊บหนึ่ง ก่อนที่จะไปติดตามข่าว ปั่นจักรยานรอบเช้าครับวันนี้ สวัสดีครับ เมื่อเช้าตื่นขึ้นมาแล้วก็ ดูฟุตบอล โคปาอเมริกาใครรู้จักบ้าง เช้าอาทิตย์ปกติเขาตื่นกันกี่โมงอะ สวัสดีครับ วันนี้อากาศเย็นดีเนอะ เหมือนฝนตกไหม ตอนนี้ฝนยังไม่ตก น่าจะผ่านการฝนตกมา ดีครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ควรซักผ้า พี่เกตฉีดวัคซีนหรือยังคะ ฉีดแล้วครับ 2 เข็มแล้วครับ รอเข็ม3 ดีใจกับเมสซี่ด้วย Morning ครับผม ช่วงนี้ไม่ได้เจอกันเลย สำหรับ FC ของผมนะครับ อยากออกไปเตะบอลมากเลยตอนนี้ ถ่ายละครมา3 วัน จริงๆอ่ะถ้าไม่เปิดไฟนะ สีเข้มขึ้นนิดนึงนะ ปกติมาไม่ทันไลฟ์เท่าไหร่ ปกติก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์เท่าไหร่ครับ ช่วงนี้ดูละครย้อนหลังใช่ครับดูย้อนหลังกันไปก่อนนะครับ ละครตอนนี้กำลังถ่ายอยู่ครับ แล้วก็ ตอนนี้ ก็จะต้องเรียกว่าไงอะระหว่างที่ผม3 วันที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ติดตามข่าวสารเท่าไหร่ เห็นว่าต้องอยู่บ้านกันอีกแล้วใช่ไหม อีก Work from home 100% กองถ่ายก็ไม่รู้จะถ่ายได้ไหม เราก็จะต้องหยุด อยู่บ้านเคลื่อนที่ให้น้อยที่สุด อวบขึ้นไหมคะ ไม่น่านะครับ คืนนี้อังกฤษตี 2ครับ อังกฤษจะต้องชนะแน่นอนในวันนี้ ทรงผมพี่เกสทรงอะไรคะอ้าว พูดยังไงดีทรงผมทรงอะไรตอบไม่ถูกเหมือนกันแค่ผมมันยาวครับแล้วก็ต้องมัดผมไว้ อ่านเม้นด้วยค่ะ เข้มขึ้นนะครับคิดว่าเข้มขึ้น อ้วนขึ้นไหมไม่น่าจะอ้วนเท่าไหร่ สวัสดีจากเปอร์โตริโกอ๋อเป็นคนไทยอยู่ที่เปอร์โตริโกเหรอครับ ใช่ไหมฮะ ร้านทองเปิดไหมคะวันอาทิตย์ร้านทองปิดนะครับ วันอาทิตย์ร้านทองปิดนะครับ ที่กรุงเทพผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นบางร้านที่เปิด แต่ต่างจังหวัดคิดว่าน่าจะปิด ตอนนี้กุลกำลังไลฟ์ IG อ๋อเหรอ ไว้หนวดต่อนะ ไว้หนวดต่อไม่ได้ ต้องทำงานน่ารักขึ้นไหมคะอันนี้ก็ คิดว่านิดหนึ่งนะ เมื่อคืนไม่ได้ดูอาเล็กเลยครับ ใช่เมื่อวานทำงานครับ Say hi Cambodia ครับผม กู๊ด ตัวจริงดูเด็กมากๆเฮ้ยขอบคุณครับ กู๊ด
เป็นไง
นี่กำลังปั่นจักรยานแล้วก็ไลฟ์อยู่ แล้วแม่
แม่ไม่มาดิไม่มีใครเขามา
กู๊ดมาเอาอะไร
จะมาเอาเสื้อผ้า
โอเค วันนี้ไม่ล้างถ้วยเหรอครับวันนี้ไม่ ได้ล้างครับ เพราะไม่อยู่บ้าน3 วัน น้องมายังไง ทักทายมา <laughs> คุณครูพี่กู๊ดนะครับ คุณครูพี่กู๊ดโผล่มา ตัวจริงพี่เกดตัวเล็กมากค่ะเห็นที่ไหนอะเราฮะ เห็นที่ไหนอะเราอะฮะ เมื่อวานไปถ่ายละครครับใช่ สาม มีมาตรการนะครับในการก่อนถ่ายละครผมตอนนี้ผมสวอปจมูกทุกๆ 3-4 วันเลยนะครับก่อนที่จะ ต้องทำงานทุกๆคนนะครับ เพื่อความปลอดภัย อือฮึ Great and good ใช่ ทุกคนต้องดูแลตัวเองกันให้ดีนะครับ อยากเจอตัวจริงบ้างจังแต่คงอีกนานก็ คิดว่าอย่างนั้นเนาะอยากให้แบบทุกอย่างมันแบบ ผ่านไปในทางที่ดีให้ได้เร็วที่สุดอะ ใช่ไหมก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ใช่ไหม แต่ถ้าทุกอย่างผ่านไปแล้วก็คงได้ มีงานหรืออะไรอย่างนี้ก็คงจะได้เจอกัน พี่เกตเมิน พี่เกตปั่นบนเทรนเนอร์เหรอคะ เขาเรียกอะไรอะปั่นบนเทรนเนอร์อ๋อหมายถึงว่าจักรยานแล้วก็ มีตัว ที่ วางล้อปะ อันนี้ไม่แน่ใจแต่นี่ผมปั่นบน ก็คือเป็นจักรยานที่เป็นแบบ ไม่ได้เป็นจักรยานแบบ ปั่นไปข้างนอกอะ ใช่ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะ สักประมาณ40 นาทีก็หยุดครับ ทุกเช้า ขี้เกียจก็ต้องทำ กี่วันแล้วที่ไม่ได้เจอกันโห สำหรับแฟนคลับของผมก็น่าจะแบบประมาณ น่าต้องมี4 เดือนอะ 3-4 เดือนอะ ลงมาใต้บ้างไหมไม่ได้ลงเลยครับขนาดบ้านตัวเอง ยังคิดถึงยังไม่ได้กลับบ้านเลยครับ อยากกลับบ้านมาก เอาอะไรบ้างกู๊ด นี่พี่สรยุทธมาแล้วมั้งเนี่ยพี่สรยุทธมาหรือยังครับบอกผมหน่อย มาเที่ยวเพลินบ้างนะพี่เกสถ้ามีโอกาสโอ้โหเคยไปนานมากแล้ว จำได้ว่าไปทำงาน ม.ต้นเรียนที่ไหนเหรอครับม.ต้นเรียนที่โรงเรียนจุฬาภรณ์ครับ ที่ลพบุรีครับ
แกไม่มีแล้วเนาะ
พี่เกตไม่มีบ้านอยู่ใต้ครับ บ้านผมอยู่ ภาคกลางครับ อยู่เพชรบูรณ์ครับ
ได้ได้เดี๋ยวไว้แวะถ่ายรูป
คนถามว่าไปใต้คงหมายถึงว่าได้ลงไปทำงานบ้างไหมเพราะมีช่วงหนึ่งก็ลงไปทำงาน บ่อย GR โม เด็กจุฬาภรณ์ครับลพบุรี พี่เกตมีวินัยในการออกกำลังกายจังค่ะ มีเพราะว่ากินเยอะครับ ดูให้หน่อยครับพี่สรยุทธมาหรือยัง
เอาอะไรบ้างนะ เออกันแดดไม่มีป้า
เอาอะไรนะกู๊ดกันแดดเหรอ พี่หนุ่ยสวัสดีครับ เจ็บก้นหรือยังหายแล้วพี่ต้องไปซ้ำแล้ว
วรินทร์ใช้นี้ใช้ปะ
ครับ กู๊ดเอาอะไร ไม่ใช้ในนั้นมีอะไรไหมอ่ะ
ไปก่อน ไม่มี
จะเอาอะไรบ้างอ่ะ
ไปใส่ครีม
เออเอาไปเลย พี่ยุทธยังไม่มาค่ะขอบคุณครับผม อายุเท่าไหร่แล้วคะยังดูหนุ่มอยู่เลยโห หลอกหรือเปล่ากู๊ดเอาอะไรไปบ้างเสื้อผ้าเหรอ
บอกมาเอาเครื่องสำอางแม่
แล้วได้ครบยัง
ครบละ
อายุ35ครับ ชวนพี่บูมมาไลฟ์ด้วย พี่เกสสูงเท่าไหร่ พี่เกสสูง183พี่บูมเหรอแต่พี่บูมน่าจะตื่นแล้วล่ะ10 โมงกว่า สวัสดีพี่กู๊ดด้วย โอเค อ่ะมีแฟนคลับผมบอกว่า36แล้วค่ะเฮียอ๋อเหรอจริงๆจะบอก33อยู่นะตอนนี้ ทุกคนครับคิดถึงนะครับทุกคน ให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดีนะครับ ดูแลตัวเองให้ดีดูแลร่างกายตัวเองให้ดีดูแล คนรอบข้างดูแลคนที่เรารักให้ดีที่สุดเลย ที่บ้านผมมาเพราะภารกิจที่จำเป็นมากเกี่ยวกับการหาคุณหมอ ก็เลยต้องมา ไม่กอดกันเลย ไม่ดีเลย ไม่ดีเลยโควิดไม่ดีเลยไม่ได้อยู่ใกล้กันเลย take care นะครับทุกคนเดี๋ยวจะไปดูพี่ยุทธแล้ว พี่เกตเห็นหนูไหมคะเห็นทุกคนเลยนะ โอเค ไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวขอไปดูพี่ยุทธก่อนแล้วเดี๋ยวคุยกับน้องก่อน take care นะครับ บ๊ายบายเดี๋ยวคุยกันใหม่นะคิดถึงทุกคนนะครับ อ่ะแชะ1 2 3โอเคบ๊ายบายครับ